แม่ไม่ควรโพสต์อะไรแบบนี้คำโพสต์เนี่ยมันทำให้ภาพน้องนายคือเป็นลบได้
อืม
ไม่ดูแลแม่เหรือไม่อยู่กับแม่เหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่หมูต้องระวังโซเชียลนิดนึงแม่หมูอ่ะต้องไม่ควรโพสต์อะไรแบบนี้อันนี้พูดแบบจากใจเลยนะเนี่ยมันทำให้หลายคนก็จะคิดว่าแม่เพราะแม่หรือเปล่าเพราะแม่หรือเปล่าเพราะแม่หรือเปล่า
อืม อืม
ค่ะ
จะอะไรก็ตามนะตอนนี้อย่าไปอย่าไปเขียนแรงถึงแม่หมูเลยอันนี้ขอ
เนาะ
อืม
ขอพูดในในมุมของคนที่แอบรู้อะไรมา
อุ๊ย
นะคะ
อะไรอะแม่
ข่าวได้ แต่ทีนี้ต้องบอกว่าคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันซะส่วนใหญ่บอกว่าไม่อยากให้เลิกไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงเลยแล้วหลายคนบอกว่าเอางี้ถ้าเกิดเป็นข่าวที่แบบมีปัญหาแล้วจะก้าว step อยากให้เปลี่ยนจากคำว่าแฟน
บอกเลยนะคะว่ากลายเป็นประเด็นที่ทำเอาแฟนๆค่ะต่างขอให้เป็นเพียงแค่ข่าวลือสำหรับกระแสข่าวลือคู่รักข้ามเฟรนด์โซนนะคะว่าจะกลับไปในโหมดเดิมแล้วหรือไม่สำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นะคะแล้วก็พระเอกดังนายณภัทรเสียงสมบุญค่ะที่เลิกลากันแล้วหรือไม่หลังจากที่ทั้งคู่ค่ะนั้นกลับมาจากทริปสวิตเซอร์แลนด์และก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของแม่หมูพิมพกาค่ะก็ได้โพสต์ว่าเหงาตอนทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวด้วยกันที่ต่างประเทศตามที่หลายๆคนนั้นคิดไว้หรือเปล่าแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่คาใจค่ะต้องรอให้ทั้งคู่เนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกทั้งในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงเองนะคะอย่างสาวใบเฟิร์นค่ะก็เพิ่งจะโพสต์ภาพเวิร์กช็อปการแสดงและก็ได้เขียนข้อความเศร้าเอาไว้ว่าแหลกสลายมันเป็นแบบนี้นี่เอง แฮชแท็กทิชาโดยเมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทางด้านของสาวใบเฟิร์นค่ะก็ได้มาร่วมงาน True ทั่วไทย True Power Soft Power ค่ะที่อาคาร True Tower รัชดานะคะในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะงานนี้นะคะผู้สื่อข่าวค่ะก็ไม่พลาดไปขอสัมภาษณ์สาวใบเฟิร์นนะคะถึงข่าวลือที่เกิดขึ้นซึ่งพอนักข่าวถามค่ะเรื่องไปเที่ยวต่างประเทศกับนายณภัทรเนี่ยด้านสาวใบเฟิร์นนะคะกลับโบกมือไม่ตอบแล้วก็เดินออกจากวงสัมภาษณ์งานนี้ทำเอางงกันทั้งวงค่ะแต่ก่อนที่สาวใบเฟิร์นนะคะน่าจะเดินทางกลับค่ะก็ได้หันมาพูดกับนักข่าวที่รออยู่ว่าขอโทษนะครั้งหน้านะสัมภาษณ์กันแบบยาวๆแล้วก็เดินเข้าลิฟต์ไปค่ะก่อนที่หลังจากนั้นนะคะจะกลายเป็นข่าวคลึกโครมว่อนทั้งโซเชียลค่ะว่าการปฏิเสธตอบคำถามของสาวใบเฟิร์นในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีแววส่อลักร่มหรือไม่ ในขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะทางด้านของแม่หมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ค่ะหรือว่าแม่หมูนะคะนักแสดงสาวรุ่นใหญ่คุณภาพค่ะคุณแม่ของพระเอกหนุ่มนายณภัทรนะคะก็ได้มีการเคลื่อนไหวบน Facebook ค่ะโดยได้มีการอัปเดตข้อความนะคะในช่องแนะนำตัวค่ะโดยมีเนื้อหานะคะคล้ายเป็นการแบ่งปันมุมมองหรือว่าทัศนคติการใช้ชีวิตปัจจุบันซึ่งแม่หมูนะคะก็ได้มีการระบุข้อความเอาไว้ว่าอยู่ในลูกของตัวเองอยู่อย่างสงบไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครเธอไม่จำเป็นต้องบอกเรื่องราวของเธออีกต่อไปแม้ว่าเธอได้ยินข่าวลือที่พูดถึงเธอในเวอร์ชั่นที่ไม่จริงก็ตามปล่อยมันผ่านไปและเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทางด้านของพิธีกรชื่อดังค่ะอย่างคุณบุ๋มปนัดดานะคะนั้นก็ได้โผล่เตือนแม่หมูพิมพกาค่ะว่าควรหยุดโพสต์หลังแอบรู้อะไรมากับปมดราม่านายณภัทรใบเฟิร์นซึ่งงานนี้นะคะก็ทำเอาฝั่งพิธีกรร่วมกันค่ะอย่างคุณชมพู่ก่อนบ่ายแล้วก็เต็นท์ตกมันบันเทิงนะคะถึงกับมีอาการสะดุ้งค่ะโดยคุณบุ๋มปนัดดานะคะนั้นได้เผยในรายการตกมันบันเทิงค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาโดยแม่บุ๋มนะคะนั้นก็ได้กล่าวถึงเรื่องราวดราม่านี้ว่าด้วยอารมณ์ของหลายคนตอนนี้เนี่ยมันมีโพสต์แล้วก็คอมเมนต์ที่ไปลงกับแม่หมู อันนี้เนี่ยขอพูดตรงๆเลยนะว่าอย่านะ คือด้วยอารมณ์ของแม่หมูเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าความเหงาอะไรก็ตาม ถ้ามองในมุมของผู้หญิงที่ปล่อยให้ลูกเดินออกไปมีแฟนไปเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่วันหนึ่งจะเหงา เพราะว่าฉันไม่ได้มีใคร ไม่ได้เจอเพื่อนทุกวันจะโพสต์ว่าเหงาอันนี้ก็ไม่ผิดนะ แต่ในระยะยาวแม่หมูไม่ควรโพสต์อะไรนี่พูดจากใจเลยนะ ผลกระทบมันไม่ได้กระทบกับใบเฟิร์นกับน้องนายอย่างเดียว แต่พอโพสต์ไปเนี่ยภาพเนี่ยมันจะทำให้น้องนายเนี่ยเป็นลบว่าไม่ดูแลแม่หรอไม่อยู่กับแม่หรอ ซึ่งคนที่อินกับความแม่ลูกเนี่ยก็จะเยอะอยู่อาจจะโพสต์มุมอื่นแทน แม่หมูเนี่ยต้องระวังด้านโซเชียลนิดนึงแค่นั้นเอง เพราะว่าภาพข่าวลือกับโพสต์ต่างๆเนี่ยคนก็คิดว่าเพราะแม่หรือเปล่าเป็นเพราะแม่ไหม อันนี้เนี่ยด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดี ว่าแม่หมูไม่ควรโพสต์อะไรอย่างนี้ แม่โพสต์เหงาแม่ก็บอกแล้วว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องใบเฟิร์นแต่คนเนี่ยก็ยังคิดอยู่ ที่ผ่านมาเนี่ยแม่หมูต้องผ่านการดูแลจิตใจตัวเองหนัก เป็นภาวะจิตใจ แม่หมูน้องนายเนี่ยก็พยายามประคับประคองแม่ทำงานของตัวเอง ไหนเจ้าแฟนที่คบอยู่เขาก็ทำดีมากๆ ในมุมมองคนนอกนะการดูแลทุกคน อะไรก็ตามอย่างนี้ อย่าไปเขียนแรงถึงแม่หมูเยอะ แม่หมูเนี่ยมีภาวะจิตใจที่บอบบาง ขอพูดในมุมที่แอบรู้อะไรมา ก่อนที่ทางด้านของฝั่งพิธีกรด้วยกันนะคะ อย่างคุณชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ แล้วก็คุณเต้นตกมันบันเทิงนะคะ ถึงกับสะดุ้งตกใจร้องว่าอุ๊ยอะไรเหรอแม่ ซึ่งคุณบุ๋มปนัดดานะคะ ก็ได้บอกว่าแม่หมูเนี่ยแกกระทบกระเทือนจิตใจง่าย ที่ผ่านมาแม่พยายามประคับประคองตัวเองดีมากที่สุดแล้ว เข้มแข็งที่สุดแล้ว ถ้ายังไม่รู้ความจริงอะไรเนี่ยไม่ต้องวิ่งเข้าไปหาแม่หมูแล้วคอมเมนต์นะคะ สุดท้ายในทางออกของบุ๋มปนัดดานะคะ ก็ได้บอกเรื่องนี้เอาไว้ว่าควรที่จะคุยกัน เพราะว่าบางทีเนี่ยมีกันสามคนกินข้าวเนี่ยแค่นั้น คือมันก็จบเลย ในขณะที่ชาวเน็ตนะคะก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์รายการเอาไว้ว่า เป็นคนเชียร์ให้จีบใบเฟิร์นแท้ๆ พอเขารักกันก็เกิดห่วงลูกชายซะงั้น ลูกชายรักใครอยู่คบกับใครแล้วมีความสุขก็ควรสนับสนุน วันหนึ่งลูกต้องโตวันหนึ่งเราต้องตายจะยึดติดไปเพื่อถ้ารักลูกมากพออาการนี้จะไม่เกิด เข้าใจว่าเหงาตอนแก่แต่แม่ต้องหาอะไรทำค่าเวลาตอนลูกไม่อยู่บ้างนะคะ เช่นทำอาหารดีๆกินเองดูซีรีส์ที่ดีต่อใจ ฝึกเล่นโซเชียลเชิงบวก ปลูกต้นไม้ดอกไม้ตกแต่งบ้านเลี้ยงหมาสักตัวคอยอ้อน และเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านของเพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่งนะคะ นั่นก็ได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า เรื่องครอบครัวเป็นเรื่อง sensitive ครอบครัวของทาซานผู้ไม่ค่อยเปิดโลกเช่นกัน วันหนึ่งทาซานเจอกับเจ้าหญิงออโรราพระมารดาก็ปลื้มเพราะออโรราเข้าหาตลอด และพระมารดาไม่อยากให้ทาซานตัดใจจากสาวมั่นท่านหนึ่ง แต่วันที่ทาซานตกลงปลงใจกับออโรราการใช้ชีวิตที่มีพระมารดาก็เปลี่ยนไป ตังที่เคยเก็บไว้และหามาได้ก็อยากซื้อความสุขให้ตัวเองกับออโรราและอยู่ๆมันก็เกิดปัญหาสะสมเพราะความไม่เข้าใจ แต่ในมุมของพระมารดาพอคบกันก็ตัวติดกันจนทิ้งพระมารดาไว้ในป่าออโรราไม่เข้าหาเหมือนแต่ก่อน บัตรเครดิตทาซานเริ่มสั่นคลอน มีแฟนแล้วกินหรูอยู่แพงจนพระมารดาไม่เข้าใจ ฟีดเงินไว้อยากให้ลูกชายเก็บบ้างเพราะเหตุผลเคยลำบากกันมานานแต่สิ่งที่ทำให้พระมารดาพิโรธหนักคือการกระทำของทาซานและออโรราที่ไม่สามารถป่าวประกาศบอกปวงชนได้แต่มันเกลียดใจผู้เป็นแม่ยิ่งนักในมุมของทาซานอยู่กับพระมารดาในป่ามานานความอึดอัดกับความเยอะของพระมารดาที่เคยมีมาตั้งแต่เยาว์ยันตอนโตทำให้ทาซานเข้าใจว่าพระมารดากีดกันเข้ากับใครไม่ได้เลยจากเรื่องนึงที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขสะสมกับเรื่องใหม่ๆสุดท้ายสายป่านเราสองสามคนมันเริ่มเปราะบางความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังกันมานานออโรรากับทาซานจึงเริ่มห่างกันออกมาสองสัปดาห์แล้วนั่นเองอย่าถามว่าทำไมพระมารดาไม่ปล่อยทาซานออกไปใช้ชีวิตถ้าเหงาทำไมไม่หาเพื่อนกูตอบได้แค่ว่าความเหงาไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่มีใครต่อให้ผู้คนมากมายเราก็เหงาเพราะเราต้องการแค่คนคนเดียวคือลูกที่เข้าใจใจเขาใจเราไม่มีแม่คนไหนหรอกไม่รักลูกแต่เรื่องนี้มันซับซ้อนคนทุกคนก็ต้องการความรักแค่นั้นเอง แฮชแท็ก อีพิมเมียทาซานและทางเจ๊มอยนะคะก็ยังได้โพสต์ใต้คอมเมนต์อีกว่ามึงให้กำลังใจทุกฝ่ายกันดีกว่ามัน sensitive เกินไปที่จะต่อว่ากันเด้อกราบเรื่องนี้อย่าเพิ่งคิดกันไปไกลอาจจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้รอแป๊บการใช้เงินในที่นี้ไม่ได้บอกว่าออโรราเกาะห้ามเข้าใจแบบนั้นเพราะออโรราของกูมีตังค่ะแต่หมายถึงพอมีแฟนคนเราเนี่ยมันก็ใช้จ่ายเยอะขึ้นเพราะอยากไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นและเป็นทาซานก็อยากเปย์ให้แฟนบ้างแค่นั้นเองบางคนบอกว่ากูเข้าข้างพระมารดามึงช่วยแหกตาดูด้วยค่ะที่ผ่านมากูอยู่ฝ่ายออโรรามาตลอดแต่โพสต์นี้พยายามจะทำให้เข้าใจในมุมของพระมารดากับทาซานยังไงอะพอกูไม่พูดในมุมของออโรราอีแฟนคลับก็เคืองหรายังไงกูต้องซ้ำเหยียบย่ำพระมารดาบางคนถึงพอใจหรองงมากก็บอกมาตลอดว่าพระมารดาเนี่ยก็เยอะอยู่เอาการหยุดนะแฟนคลับหยุดก่อนและทางนี้นะคะทางด้านเจ๊มอยค่ะก็ยังได้แคปหน้าโปรไฟล์ของแม่หมูมานะคะพร้อมกับมีการโพสต์ระบุข้อความว่าเมื่อกูแอบไปส่องเฟซแม่ผัวอยู่ในลูกของตัวเองอยู่อย่างสงบไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครเธอไม่จำเป็นต้องบอกเรื่องราวของเธออีกต่อไปแม้ว่าเธอจะได้ยินข่าวลือที่พูดถึงเธอในเวอร์ชั่นที่ไม่จริงก็ตามปล่อยมันผ่านไปกูอยากให้แม่ปล่อยวางให้เขาได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาเลือกเจอเองเรียนรู้เองไม่ได้แค่ทำเพื่อลูกแต่ทำเพื่อตัวเองด้วยแค่นั้นปลออีพิมพ์สอนใครมากไม่ได้มันไม่มีลูกไม่มีผัวด้วยรัก แฮชแท็กอีพิมพ์เมียนายณภัทรขณะที่ต่อมานะคะก็มีข่าวลือค่ะว่าหลังจากข่าวเลิกรามาปุ๊บเนี่ยก็มีหนุ่มโปรไฟล์เลิศมาจีบขายขนมจีบปั๊บโดยทางด้านเพจเจ๊มอยนะคะก็ได้โพสต์ระบุข้อความเรื่องนี้เอาไว้ว่าบางคนบอกระดับออโรราสวยเลิศต้องเจอเจ้าชายไฮโซถึงจะคู่ควรกูถ้าสภาพไฮโซแบบแฟนแม่นายยังพอไหวแต่มึงดูนางร้ายทั้งสองที่มีผัวไฮสิไม่ได้ดีเสมอไปเด้อหยุดก่อน แฮชแท็กอีพิเมียทาซานและเอาเป็นว่างานนี้นะคะก็ต้องจับตามองกันต่อไปค่ะว่าทางด้านของนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นนะคะจะมีการปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหรือไม่และหนุ่มโปรไฟล์ดีค่ะที่เข้ามาจีบเธอนั้นเนี่ยจะเป็นใครกันขณะที่ทางด้านความอัปเดตของแม่หมูนะคะเธอนั้นค่ะจะเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือเปล่า TOP DARA ไม่พลาดมาอัปเดตแน่นอนค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ